สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยินดีกับลูกค้าท่านนี้ด้วยนะครับ ลูกค้าใช้สิทธิ์ผู้ผลิตชิ้นส่วน อีซูซุนะครับ ก็คือเคสนี้ลูกค้าประกอบรถเองแล้วก็ซื้อเองนะครับ กับสิทธิ์ผู้ผลิตชิ้นส่วนก็ได้รับส่วนลด 30,000 บาทนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปชมกันฮะว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้ครับผม
สำหรับคันนี้ฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ ตกแต่งนะครับ ก็ใส่ชุดแต่งมาจากโรงงานเรียบร้อยนะฮะกับรุ่น X Series Speed นะครับกับโมเดล 2023 นี้นะครับ คันนี้การตกแต่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ ว่าการตกแต่งคันนี้ ลูกค้าเลือกโปรอะไรนะครับ แล้วก็สิ่งที่ แต่งนอกเหนือจาก ที่มาจากโรงงานมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยด้านหน้าเลยฮะ คันนี้ก็คือติดตั้งเป็นโช้คอัพนะครับ คันนี้ก็คือใส่เป็นโช้คอัพกระบอกสีแดงให้นะครับ โช้คอัพนี่คือเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ จะไม่มีมาจากโรงงาน อุปกรณ์เสริมที่นี้ก็คือเป็นของแต่งเฉพาะที่นี่ให้นะครับ ที่นี่ก็คือจัดการให้เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ก็จะมีหลายสีนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบ แต่ก็จะพยายามทำให้ match กับ รถแล้วก็ อุปกรณ์ที่ใส่ตรงล้อนะครับ อย่างเช่นน็อตล้อดุมล้อ อย่างคันนี้ก็คือใส่ น็อตแดงฝาครอบดุมแดงนะครับ ก็จะ match กับตัวนี้พอดีนะครับ ล้อนี้ก็คือเป็นล้อ Project M นะครับ M Max นะครับ คันนี้ก็คือใส่เป็น ขนาดความกว้างอยู่ที่ 8.5 นิ้วนะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง 245 45 ล้อชุดนี้ขนาดความกว้างแบบนี้บอกได้เลยนะครับ จะอยู่ในซุ้มไม่มีล้นครับ ขับสบายนะครับแบบนี้ฮะเบาด้วยแล้วก็ไม่เครียดด้วยนะครับ ส่วน ล้อหลังก็คือใส่เท่ากันนะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่ 8.5 นิ้ว รัดด้วยยาง 245 45 นะครับ หน้าหลังเท่ากันเลยครับ แบบนี้ก็คือสามารถสำหรับสับเปลี่ยนยางได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าโหลดเพียงแค่ 2 นิ้วนะครับ ด้านหลังก็คือใส่ชุดโหลดก็คือ 3 นิ้ว ก็สวยครับ ทรงแบบนี้บอกได้เลยครับ กับ รถที่มีชุดแต่งมีสเกิร์ตแบบนี้นะครับ จัดทรงประมาณนี้ก็ขับได้สบายครับ ไม่เตี้ยมากนะครับ ถ้าเตี้ยมากกว่านี้ ขับแล้วจะเครียดกว่านี้ครับ เพราะว่า ด้วยสเกิร์ตที่ค่อนข้างเตี้ยนะครับ แต่แบบนี้ขับบอกได้เลยครับ เดินทางได้ครับ ยางที่ให้นะครับ ก็ไม่ได้บางนะครับ บอกได้เลยนะครับ ในรูปอาจจะดูบาง แต่จริงๆไม่ได้บางนะครับ เนี่ยฮะ เราใส่เป็นยางของ Sky Red นะครับ ก็ นี่ อยู่ในซุ้ม แล้วก็สวยครับ ยางลายสวยครับ ยางล็อตนี้นะครับ ครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกโปรก็คือเน้นใช้งานนะครับเน้นใช้งานก็หลักๆ ก็คือจะมีกระบะไลเนอร์ให้ เนี่ยครับ มีกระบะไลเนอร์ไว้สำหรับรอง อุปกรณ์ที่ถอดออกอย่างนี้ก็คือใส่เป็น ท่อที่ถอดออกนะครับ เพราะคันนี้ก็คือใส่ท่อซิ่งนะครับ ออกท้าย ท่อซิ่งก็คืออยู่ที่ความชอบนะครับ แต่ละบุคคลชอบไม่เหมือนกัน เคสนี้ก็คืออยากได้เสียงที่มัน แหลมๆหน่อยทุ้มๆหน่อยนะฮะก็คือท่อซิ่งนะครับก็อยู่ที่ความชอบนะครับ นี่ฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะครับของรถคันนี้ ผมว่าสวยนะครับการตกแต่งรถแบบนี้ครับอยู่ที่ความชอบเราไม่ได้แต่งซิ่งแบบ ใส่อุปกรณ์อะไรให้มันเยอะแยะไปหมดนะครับอันนี้ก็คือขับ เดินทางต่างจังหวัดได้ตำรวจ เห็นเข้าด่านได้คุยกับตำรวจได้ครับทรงแบบนี้ครับล้อไม่ล้นนะครับล้ออยู่ในซุ้ม แล้วก็สวยด้วยนะครับเนื่องด้วยรุ่น X Series คือเป็นรุ่นที่ตกแต่งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือทำให้รถค่อนข้างสวยค่อนข้างเด่นอยู่แล้วนะฮะเอกลักษณ์ของ X Series ก็คือ สีแดงด้านหน้าแบบนี้ครับโลโก้แดงแล้วก็มีสติ๊กเกอร์คาดนะครับ ข้อดีของรถที่แต่งมาจากโรงงานก็คือการรับประกันก็คือรับประกันไปกับตัวรถเลยนะฮะ3 ปีหรือว่า 100,000 กิโลนะครับ ส่วนด้านในโบนี้ก็คือทุกอย่างเดิมหมดนะครับ คอนโซลเอกลักษณ์ของ X Series ก็คือเป็นโทนดำแล้วก็ตัดด้วยขีดสีแดงนะครับ เอกลักษณ์ของ X Series เขา และเบาะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าเป็นสี two-tone แล้วปัก คำว่า X Series ให้นะครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับคันนี้ เนื่องด้วยรถสวยอยู่แล้วนะครับใส่ล้อชุดเดียวก็สามารถทำให้รถมีเสน่ห์ขึ้นมาได้เลยนะครับแบบนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยฮะต้องการเป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงรุ่นนี้หรือว่ารุ่นไหน ก็ยินดีให้บริการนะครับ เดี๋ยวคันนี้ก็เดี๋ยวส่งมอบรถยนต์กับลูกค้านะครับก็เดี๋ยวยังไงพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมได้เลยครับผม ลูกค้ายังบอกเลยครับว่าโอ้พี่ทำไมได้รถเร็วจัง ก็อย่างที่บอกครับรถแต่ละคันนะครับตอนนี้เดือนนี้จะได้เร็วหน่อยครับแต่ถ้าเดือนหน้าก็เริ่ม มีลูกค้าที่ทำเรื่องเข้ามาเยอะก็อาจจะต้องรอคิวต่อคิวนะครับแต่ถ้าเดือนนี้เขาบอกได้เลยได้รถเร็วครับ ลูกค้าไหว้เสร็จแล้วก็เอาไปไว้ในรถก็ได้ครับไปถึงบ้านแล้วค่อยไปหาที่รัดก็ได้เพราะขับไปมันเยอะก็ร่วงเหมือนเดิม
ครับผมก็เรื่อง
นะครับ
ไหว้แล้วก็
เราก็ไหว้ สิ่งที่นำพาเราเนาะการใช้รถใช้อะไร ถึงเราจะเป็นประกอบก็จริงแต่เราก็มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวอะไรของเราเนาะตรงนี้โอเค ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์นะครับนี่ฮะก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ลูกค้าไว้วางใจเนาะลูกค้าเดินทางมาจาก อู่เจ้านะครับแถวพระประแดงนะครับก็โรงงานประกอบนะครับประกอบเองใช้เองนะครับนี่ฮะรถสวยๆ ขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ นี่ก็ให้ คุณลุงนะครับมาขับรถให้นะครับเคสนี้ ก็ สวยมากนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่รับรถจบตามโปรนะฮะกับรุ่น 4 ประตู X-SEIRES Speed นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเป็นเจ้าของรถใหม่นะครับโอ้โหเสียงลั่นเลยก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ รับรถจบตามโปรฮะใช้สิทธิผู้ผลิตชิ้นส่วนด้วยนะครับก็ได้รับส่วนลด 30,000 บาทนะครับ แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งเคสที่ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับสำหรับกรณีถ้าลูกค้าไม่ใช้คนค้ำลูกค้าต้องมีรายได้เกิน2เท่านะครับอย่างเคสนี้ลูกค้ามีรายได้เกิน2เท่า นะครับเพราะว่า OT ลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ที่โรงงานประกอบนะครับ ลูกค้าท่านอื่นสนใจก็แวะเข้ามาสอบถามราคาได้เลยฮะยินดีให้บริการนะครับกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับวันนี้จบเสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับเดี๋ยวภารกิจต่อไปก็คือส่งมอบรถยนต์คันต่อไปอีกทีนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมแล้วกันนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับวันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ